สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อ มีหูกระต่ายสีแดงทับเหมือนเลข3แบบนี้เนี่ย <coughs> เป็นผมจะพูดถึงน้องรุ่นอื่นไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องๆรุ่นที่3ของวง BNK48 นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้จะมาพูดถึงน้องที่ โอ้ต้องบอกว่าไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้เขียนบทความพูดถึงน้องได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ได้จริงๆครับไม่ได้จริงๆคือจังหวะนี้ต้องทำให้น้องแล้วนะครับ ต้องออกมาเขียนบทความต้อง พูดถึงน้องแล้วนะครับเพราะว่า ในงานโรดโชว์ที่ผ่านมาน้องสร้างความประทับใจให้แก่ผมมากๆจริงๆในด้านจิตใจนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับตามปกคลิปนั่นแหละก็คือ น้องแพนเค้กพิทยาพรเกียรติฐิตินันท์ สมาชิกรุ่นที่3ของวง BNK48 นั่นเองนะครับ แล้วก็ <coughs> ใน ฐานะที่ ผมบอกไว้แล้วมาในฐานะอะไรล่ะผมบอกไปแล้วว่าในโรดโชว์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องแพนเค้ก ทำหน้าที่สร้างความประทับใจให้แก่ผมมากๆนะครับ สงสัยแน่นอนว่าเรื่องใดนะครับก็ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับแต่ ถ้าใครเห็นคำโปรยของบทความนี้นะครับก็จะ อ่านเห็นผมเขียนชัดเจนอยู่แล้วนะครับจากใจน้องสาวคนนี้ นะครับ ก็คงสงสัยเนาะว่าคืออะไรหมายถึงอะไรนะครับก็ เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของน้องแพนเค้กกับ พี่สาวคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าสนิทกันมากๆนะครับหลายคนที่อาจจะไม่ได้ตามน้องละเอียดพอ อาจจะยังไม่รู้นะครับแต่ก็จะบอกตรงนี้ไว้เลยว่า น้องทั้งคู่สนิทกันมากจริงๆนะครับก็คือ น้องแพนเค้กและก็พี่สัจจัง อดีตสมาชิกรุ่นที่1ที่เพิ่งจบการศึกษาออกไป ในปีปลายปีที่แล้ว <coughs> นะครับก็ ถามว่า สองคนนี้ผูกพันกันอย่างไรนะครับก็ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าตอนน้องแพนเค้กเข้าวงมาใหม่ๆเนี่ยน้องยังอายุน้อยมากๆเลยน่าจะประมาณ10 14 15แถวๆนั้นนะ เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับคือเด็กมากๆเด็กจริงๆแล้วก็ ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า สัจจังเนี่ยเขาเป็นสายที่ คอยดูแล น้องๆรุ่นใหม่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นน้องรุ่นไหนเข้ามาเนี่ย น้องก็จะแบบไปคอยดูแลตลอดอย่างรุ่น2เนี่ย น้องวิวน้องนิกกี้นี่เด็กปั้นซัดจังมากับมือเลยนะครับรวมถึง แก๊งกุมารลายที่อายุใกล้ไล่เลี่ยกันน่าจะจำกันได้เนาะแล้วก็ ใน รุ่นที่3เนี่ย ซัดจังก็เหมือนเดิมแหละครับเข้ามาคอยดูแลแล้วก็น้องแพนเค้กก็จะ ได้รับการดูแลจากพี่ซัดจังมากๆนะครับในฐานะที่ ก็ซัดจังก็เห็นเหมือนเห็นตัวเองตอนเด็กแหละที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆและอายุยังน้อยนะครับก็ คู่นี้ก็จะ <coughs> สนิทสนมกัน มากๆนะครับใครดูไลฟ์ช่วงนั้นก็จะมีการ พูดถึงกันตลอดไม่ว่าซัดจังพูดถึงแพนเค้กหรือว่าแพนเค้กพูดถึงซัดจังนะครับก็จะมีรูป คู่อยู่ด้วยกัน เรื่อยๆนะในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็กาลเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็เริ่มเติบโตขึ้นนะครับน้อง แพนเค้กก็เริ่มมี แสงสาดส่องเข้ามานะครับแล้วก็ <coughs> น้องซัดจังก็ ฉายแววทางด้านศิลปินอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่า ความสัมพันธ์ของคู่นี้ยังไม่หายไปไหนนะคือดูจากภายนอกเข้าไปเนี่ยอาจจะแบบเหมือนแยกกันอยู่หรือเปล่าแต่มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า เราก็จะเห็นอยู่เลยว่าไม่ว่าจะมีงานอะไรที่ มีซัดจังสามารถเลือก member ได้ แพนเค้กจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่ ซัดจังเลือกเข้ามา อยู่ใน <coughs> งานของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น เพลงไว้เจอกันนะเพลงจบการศึกษาของน้องเนี่ย ซัดจังก็จะเลือกแพนเค้กเข้ามารวมอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นน้องที่สนิทกันน้องก็ให้เหตุผลไปแล้วใครดูไลฟ์น่าจะรู้ นะครับหรือว่า ในคอน grad ของซัดจังเองคอนเสิร์ตจบการศึกษาของน้องซัดจัง ก็ ซัดจังก็จะเลือกน้องแพนเค้กเข้ามา อยู่ในมีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตด้วยได้ร้องได้เต้นด้วยกันในหลายๆเพลง อันนี้มันก็จะแสดงให้เห็นเลยว่าซัดจังเขาให้ความสำคัญกับแพนเค้ก มากๆมากๆจริงๆนะครับส่วน น้องแพนเค้กเนี่ยช่วงหลังอาจจะไม่ได้ <coughs> ออกตัวเยอะ กับว่าสนิทกับพี่ซัดจังแต่เราก็จะเห็นชัดเจนว่า เมื่อซัดจังชวนมาร่วมงานแพนเค้กก็ไม่เคยปฏิเสธ นะครับแล้วก็ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อให้เกียรติแก่พี่ซัดจังมาตลอด ซึ่ง ผมในฐานะคนที่อยู่มุมนอก มองเข้าไปก็จะรู้สึกเลยว่า สองคนนี้น่าจะผ่านเหตุการณ์ทั้งดีทั้งร้าย อะไรร่วมกันมาเยอะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคนคู่นี้ต่อให้มี อะไรมารบกวนเนี่ยก็ไม่มีทาง แตกแยกไม่มีทางแหลกสลายไม่มีทางเลิกคบกันแน่นอนคู่นี้สนิทกันมากจริงๆแค่เขาไม่ออกตัวกันแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะแล้วก็มาถึงเหตุการณ์ใน คอน ไม่ใช่คอน <laughs> ในงานโรดโชว์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่า อ่ะผมไปดูอยู่ด้วยวันอาทิตย์นะครับอ่ะวันเสาร์เราก็จะเห็นแหละแพนเค้กก็เต้น <coughs> มีเพลงรวม <laughs> เพลงอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ย อ่ะนอกจากเพลงรวมแล้วมันก็จะมีเพลง unit ด้วยนะครับซึ่ง ก็ลุ้นอยู่แหละเพราะว่าช่วงนั้นก็คือน้องๆที่อยู่บนเวทีก็จะบอกให้แพนเค้กไปพักเตรียมตัวก่อนมันก็แสดงให้เห็นเลยว่า ไปคนเดียวด้วยนะก็ชัดเจนว่าแบบแพนเค้กน่าจะร้องเดี่ยวแน่ๆก็มาลุ้นอยู่ว่าแบบมานั่งเดาเล่นๆแหละผมกับน้อง ที่สนิทกันก็นั่งอยู่ข้างๆกันก็เป็น แฟนคลับซัดจังทั้งคู่ก็คุยกันเล่นๆว่า ทุกเรารู้กันข้อมูลอยู่แล้วว่าซัดกับแพนเนี่ยสนิทกันก็แบบ เฮ้ยหรือว่าซัดจังไม่ใช่ซัดจังหรือว่าแพนเค้กจะร้องเพลง ไม่อยากเก็บไว้ในใจสักวันคงกล้าพอหรือว่าเรียกสั้นๆว่าน้องถามของซัดจังหรือเปล่า เพราะว่า มันเป็นเพลงเดี่ยวแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ โรโชก็เอาเพลงใน IR มาร้อง หลายๆเพลงและก็เลยคิดว่า เฮ้ยเป็นไปได้ไหมนะแพนเค้กจะเอาเพลงซัดจังมาก็พูดไม่ทันขาดคำ intro มันก็ขึ้นมาตีดื้อดื้อดึงตึงตึงตีดึงตีดื้อดึงแบบโอ้ย ฟินมากๆผมจังหวะนั้นโคตรฟินอะคือแบบตบมือฉาดตบเข่าฉาดอะแล้วแบบ <coughs> ร้องไปตามไปกับแพนเค้กได้ทั้งเพลงอะนะง่ายๆก็คือแพนเค้กเลือกเพลงน้องถามของพี่ซัดจังมาร้องเนี่ยแหละนะครับก็จริงๆก็อยากจะถามถามถามแต่ใจไม่กล้าพอไม่อยากจะท้อท้อท้อคือแบบโอ้โห เอาจริงๆผม <coughs> ใครนั่งอยู่ข้างผมจะเห็นเลยว่าแบบ ผมร้องเต้นไปตลอดทั้งเพลงจริงๆนะคือแบบมีความสุขมากๆรู้สึกแบบ ฟินจิกหมอนมากๆแล้วก็ โอ้โหมีความสุขมากๆจริงๆนะครับรู้สึกถามว่ามีความสุขเพราะอะไร คำตอบง่ายๆเลยผมมีความสุขเพราะว่า แพนเค้กยังให้เกียรติซัจจังอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่า ซัจจังจะออกไปจากวงไปแล้วก็ตาม แต่แพนเค้กก็ยังรู้สึกว่า นี่ก็คือพี่สาวที่เขารักมากๆที่สุดคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสใดที่จะให้เกียรติพี่ซัจจังได้เขาก็ยินดีที่จะทำด้วยการ เลือกที่นำเพลงของพี่ซัจจังเนี่ยแหละมาร้องในงานโรดโชว์ นะครับรู้สึก ประทับใจมากๆจริงๆนะครับในวันที่ ถ้าใครตามซัจจังมาตลอดจะรู้อย่างดีว่ามันมีช่วงบางเวลาบางช่วงที่ กลุ่มคนบางกลุ่มก็ไม่ได้ให้เกียรติน้องสักเท่าไหร่เลือกที่จะ ไม่เห็นค่าน้องไม่เห็นหัวน้องเลือกที่จะกดน้องลง ไปสู่อะไรก็ไม่รู้ ทั้งที่น้องยังอยู่ในวงน้องยังเป็น รุ่นหนึ่งที่เป็นพี่โตสุดในวงในช่วงเมื่อปีที่แล้ว แต่แพนเค้ก เขายังให้เกียรติซัจจังอยู่เสมอ เขายังรักพี่ซัจจังเสมอเขายังเคารพพี่ซัจจังเสมอซึ่งอันนี้โห ประทับใจมากๆประทับใจมากๆจริงๆนะครับอยากให้ แฟนคลับของวงเอานิสัยของน้องแพนเค้กไปใช้นะ ไม่ใช่แบบ เราไม่ได้ตามน้องไม่ได้โอชิน้องก็ช่างหัวน้องไปเลยอะไรเงี้ยเนี่ยแพนเค้กเขาให้เกียรติซัจจังแค่ไหนก็อยากให้ เอานิสัยของน้องแพนเค้กไปใช้กันนะครับประทับใจมากๆประทับใจมากจริงๆคือแบบ <coughs> เอ็นดูเลยอะเหตุการณ์นี้เอ็นดูเลยแล้วรู้สึกแบบ เอ็นดูแพนเค้กมากๆจริงๆนะขอให้หนูได้แต่สิ่งดีๆ ไปเรื่อยๆนะขอบคุณมากๆด้วยที่หนูให้เกียรติพี่ซัจจังมากๆนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ